ให้ทำการเติมตัวเลขแสดงจำนวนเหมือนกับแบบฝึกหัดข้อที่1นะครับ เหมือนกันเลยครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ครับ ช่วงเวลาเริ่มเวลาสิ้นสุด มันยากขึ้นมาอีกนิดนึง มันไม่ได้ตกที่00นาทีนะครับ มันมีช่วงของ มีเศษนาที ทำให้การคำนวณมันยากขึ้น แต่ว่าวิธีการยังคงเหมือนเดิมครับ เราก็จะทำการเขียนนะครับ เริ่มที่เท่าไหร่ นะครับ ไปจนสิ้นสุดชั่วโมงที่เท่าไหร่ นะครับ นับชั่วโมงให้ออกมาให้ได้ ที่เหลือค่อยเอาไปนับนาทีนะครับ ข้อที่1เนี่ยแก้วตาเริ่มเล่นเปียโนตอน 9:15 เขียนรอไว้ก่อนเลยครับ เริ่มที่ 9:15 ครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ 10:45 โดยปกติจากข้อเดิมนะครับ ของเราบอกว่าถ้า 9 โมงครับ เริ่มเวลา 9 โมงไปจนถึง 10 โมงนี้ครับ มันจะเป็น 00 ถูกต้องไหมครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ จาก 9 นาฬิกาไปจนถึง 10 นาฬิกานี่คือ 1 ชั่วโมงครับ นี่1คือ1ชั่วโมง มัน เปลี่ยนที่ตัวเลขข้างหน้า นะครับ โดยที่นาทีมันยังคงเดิม มันจะเต็มชั่วโมงพอดีครับ จากชั่วโมงหนึ่ง ไปอีก1ชั่วโมง ตัวเลขข้างหน้าเปลี่ยน นาทีข้างหลังจะเหมือนเดิม ฉะนั้น ถ้า 9:15 ข้อนี้นะ 9:15 ไปจนครบชั่วโมง มันก็จะต้องเป็น ตัวเลขข้างหน้าเปลี่ยนครับ เป็น 10 ครับ และข้างหลังจะต้องเป็นตัวเลขเดิมครับ เหมือนกับตรงนี้ครับ ตัวเลขเดิม 00 อันนี้ก็ต้องเป็น 15 ตรงนี้จะได้ 1 ชั่วโมง ตรงนี้จะได้ 1 ชั่วโมง และถัดมาจาก 15 ไปจนถึง 45 ครับ เราจะหานาทีที่ตรงนี้ครับ เพราะมันไม่เต็มชั่วโมงครับ ตัวอะไรครับ ตัวชั่วโมงมันไม่เปลี่ยน เห็นไหม ตัวชั่วโมงไม่ได้เปลี่ยนแสดงว่ามันไม่เต็มชั่วโมง นาทีเราคิดยังไง นาทีเราจะเอา ข้างหลังครับ ข้างหลังนะ มาทำการตั้งลบกันครับ 45 ลบกับ 15 นะครับ 45 มาลบกับ40 มาลบกับ 15 เหลือ 0 เหลือ 3 แสดงว่าตรงนี้คือ 30 นาทีครับ หรือจะนับมือก็ได้ครับ นับไป 16 เป็น 1 นะครับ 17 18 19 20 ไปจนถึง 45 นับไปได้ 30 ครั้งครับ ก็คือ 30 นาที ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ 1 ชั่วโมงกับอีก 30 นาที พอจะมองภาพออกไหม อันดับแรกก่อนก็คือ นะครับ ดูนาทีก่อนนะครับ ชั่วโมงเปลี่ยนนะครับ นาทีคงเดิมมันถึงจะครบ 1 ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้น มาดูข้อที่2เลยดีกว่า ไม่ย้อนการคิดละครับ เพราะเรามีเวลาคิดหลายข้อนะครับ งั้นข้อที่2ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่2นะ แต่กี้พูดข้อที่3เมื่อก่อนไม่รู้นะครับ ข้อที่2นะ เริ่มที่ นะครับ พ่อตัดหญ้านะ เริ่มที่ 16:15 น.ครับ ไปจนสิ้นสุดอยู่ที่ 18:23 ครับ 18:23 ฉะนั้นเวลามันผ่านไปมันจะต้องกลายเป็น 1 ชั่วโมงมันจะอยู่ที่ 17 เวลา โทษทีครับชั่วโมงเปลี่ยนครับ นาทียังต้องคงเดิมครับ ยังไม่ถึง 18:23 ครับไปอีก 1 ชั่วโมงครับ เป็น 18 ชั่วโมงก็ต้องนาทีเดิมนะครับ15 นาทีเหมือนเดิม ถึงหรือยังครับถึง 18:23 ยังไม่ถึงครับแต่ถ้าเพิ่มมาอีกเป็น 19:15 นะครับเลยครับฉะนั้นมันจะเพิ่มอีกครั้งหนึ่งแค่ เป็น 23 นาที 18:23 ครับ นับชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครับได้2 ชั่วโมง ทีนี้กี่นาทีล่ะจาก15ไป23มันกี่นาทีเราคิดด้วยการเอา23ตั้งลบด้วย15 3ลบไม่ได้นะครับยืมมานะ13ลบ5เหลือ8ครับ2 ชั่วโมง8 นาที นะครับตรงนี้นะครับ23ตั้งตรงนี้นะครับ ลบด้วย15ตรงนี้เป็นชั่วโมงนะ16 17 18นี่เป็นชั่วโมงก็คือ1ชั่วโมง2ชั่วโมงครับนับ1นับ2นะครับตรงนี้เป็นนาทีนะครับเพราะว่าชั่วโมงเดิมครับชั่วโมงที่18เหมือนเดิม ข้อที่3ครับ แม่บ้านเริ่มทำงานที่ 9:10 น.ครับ ไปจนถึง16เลยครับ ไปจนถึง16เราก็ต้องให้เป็น 16:10 น.เหมือนกันเพราะมันจะได้เต็มชั่วโมงครับนับสิครับ9จนถึง16เป็นเท่าไหร่9แล้วครับ10 11 12 13 14 15 16 7ชั่วโมงครับตรงนี้7ชั่วโมง จาก 16:10 น.ไปจนถึง 16:30 ครับ เราคิดยังไงนะเอา30ตั้งลบด้วย10ครับ เหลือ20นั่นเองครับ จากนั้นเท่ากับ7ชั่วโมงครับกับอีก20นาที ทันเนาะครับทันเนาะทันเนาะ10ไปจนถึง30มันคือ20นาทีนะครับเรานับก็ได้นะนับทีละ10ก็ได้ครับ10 20 30มันมี2ครั้งครับก็คือ20นาที นะครับ9นับไปจนถึง16ครับ7ครับ9แล้วก็10 11 12 13 14 15 16มี7ชั่วโมงนะครับ สังเกตเวลานับนะครับนาทีตรงนี้จะต้องลงท้ายด้วยนาทีที่เดียวกันนะครับแต่ถ้านับเพิ่มไปอีกเป็น17มันจะเลยตรงนี้ครับเลย 16:30 ก็ต้องหยุดแค่นี้ครับแล้วก็มาคิดนาทีตรงนี้แทนนะครับได้20นาที ข้อที่ 4 เลยครับ ขยับลงมาหน่อยดีกว่าครับ พอเริ่มดูหนังที่ 22 นาฬิกาครับ กี่นาทีนะ 15 นาทีครับ ไปจนถึง โอ้โห ข้ามวันครับ 0030 00 นี่คือ 24 นาฬิกานั่นเองครับ ขอโทษที ต้องเขียน 24 นะ 24 นาฬิกานะครับ ถ้ามันเป็น 00 00 นะครับ ดังนั้นเราจะคิดไปนะครับ ทีละช่วงเลย เป็นเท่าไหร่ครับ ชั่วโมงแรกเป็น 23 นาฬิกา 15 นาที ชั่วโมงที่ 2 มันจะเป็น 24 นาฬิกา 15 นาที มีไหม เวลาอย่างนี้ ไม่มีครับ ดังนั้นมันก็คือ 0015 นั่นเองครับ นี่คือชั่วโมงที่ 2 งั้นนับได้ 2 ชั่วโมงนะครับ ได้ 2 ชั่วโมง จาก 15 นะครับ 0015 ขยับมาเป็น 0030 คิดยังไงนะ 30 ตั้งลบด้วย 15 ครับ ลบแล้วเหลือ 15 ฉะนั้นได้เท่าไหร่ครับ 2 ชั่วโมง กับอีก 15 นาที ทันไหมครับ เวลาคิด ถ้าข้อนี้ไม่ทันนะครับ อยากจะให้ย้อนกลับไปดูข้อ 1 2 3 วิธีคิดข้อ 1 2 3 ก่อน และข้อที่ 4 นี้มันยากขึ้นตรงที่เวลามันข้ามวันครับ เราคิดให้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ จาก 22 มาเป็น 23 แล้วมันจะเป็น 24 ครับ แต่ 24 มันไม่มีครับ 24 15 มันไม่มี มันมีแค่ถึงแค่ 24 00 นะครับ หรือว่าเป็นเวลา 0:00 น. อันนี้คือเวลาเดียวกัน มันมีถึงแค่ 24 ชั่วโมง ดังนั้นพอมันเป็น 24 ปุ๊บนะครับ มันจะกลับมาเป็น 00 เหมือนเดิมนะครับ มันก็เลยมาตรงนี้ครับ ชั่วโมงที่ 2 มันก็เลยกลายเป็น 00 ครับอีก 15 แค่ตรงนี้ครับ แต่มันก็คือ 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วจาก 15 ตรงนี้ครับมาถึง 30 มันก็คืออีก 15 นาที มันก็เลยนับได้ 2 ชั่วโมงครับ แล้วก็นับได้อีกนาทีอีก 15 นาทีนะครับ มาดูข้อที่ 5 เลยนะครับ ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆคิดทีละช่วงครับ เขียนยาวๆได้เราเขียนยาวนะครับ เขียนสั้นสรุปย่อยังไงได้เราทำตามวิธีของเรา แต่จะให้แนวทางวิธีคิดเอาไว้นะครับ ทีนี้มาเครื่องบินออกครับ เครื่องบินออกที่ 23:15 น.ครับ โจทย์ค่อนข้างยาวแสดงว่ามีอะไรซับซ้อนเนาะ ลองดูแล้วกันครับ อ๋อ ชื่อสนามบินมันยาวครับ ไปจนถึงสนามบินอุบล นะครับ เวลา 0:30 น.ก็เหมือนเดิมครับ งั้นชั่วโมงแรกมันจะเป็นยังไงครับ ชั่วโมงแรกมันจะเป็น 24:15 น.ซึ่งมีไหมครับ ไม่มี ไม่มีครับ ก็จะกลายเป็น 00:15 น. 00:15 น.ยังไม่ถึงนะครับ ฉะนั้นถ้าเพิ่มไปอีก1ชั่วโมงมันกลายเป็น 1:15 น.ก็เลยครับ ฉะนั้นหยุดแค่ตรงนี้ครับ ได้1ชั่วโมง ได้แค่1ชั่วโมง และจาก 0015 เนี่ยครับ ไปถึง 0030 30 ลบ 15 อีกแล้วครับ เอา 30 ตั้ง ลบด้วย 15 เวลาที่มาถึงตะกี้นี้เนี่ยนะครับ เราเหลือ 15 ฉะนั้นก็คือ 1 ชั่วโมงกับอีก 15 นาทีครับ ข้อที่ 6 ครับ โทรทัศน์เริ่มถ่ายทอดฟุตบอล 0028 ครับ ไปจนถึง 158 อย่างนี้คิดยังไงครับ 0028 ไม่ต้องงงครับ เพิ่มมามันก็กลายเป็น 1.28 นาทีคงเดิมครับ ถึงหรือยังครับ โอเค ยังไม่เกินนะ ยังไม่เกิน แต่ก็ยังไม่สิ้นสุดการถ่ายทอดนะครับ จากตรงนี้เพิ่มไปอีกครับ จากตรงนี้เพิ่มไปอีกครับ เป็น 158 ครับ ฉะนั้นคิดดูชั่วโมงก่อน 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ 0 จนถึง 1 ก็คือ 1 ชั่วโมง 0 ไหน 1 ไหน 0 ไปจนถึง 1 มันแค่ 1 ชั่วโมงครับ 28 ไปจนถึง 58 คิดยังไงเนี่ยมันได้กี่นาที 58 ตั้ง ลบด้วย 28 ครับ 8 ลบ 8 เหลือ 0 เหลือ 3 นะครับ ถ่ายทอดไป 1 ชั่วโมง 30 นาที เราเอานาทีมาตั้งลบกันนะ ดังนั้นคำตอบก็เป็นนาทีนะครับ ข้อที่ 7 ครับ พนักงานเริ่มเข้างานนะ 0028 ครับ ไปจนถึง 7 โมง ฉะนั้นมันต้องเป็นอะไรครับ ก็ต้องเป็น 0128 ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ไปอีกเป็น 0228 นับไปอย่างนี้นะ หรือนะครับ เราไม่เขียนแล้วครับ เสียเวลา เรารู้แล้วมันจะต้องไปอย่างเงี้ย ไปจนถึง 0728 ครับ ทั้งหมด 7 ชั่วโมง ทีนี้ 28 ไปจนถึง 33 ครับ 33 นะครับ 28 ไปจนถึง 33 นับก็ได้ครับ 28 29 30 31 32 33 อีก 5 นาที นับนิ้วเอาก็ได้ครับ 28 ไปจนถึง 33 มันขาดอีกกี่นาที ขาดอีก 5 ครับ ตั้งลบก็ได้ 13 ลบ 8 เหลือ 5 ครับ 3 ถูกยืมไปแล้ว 2 เหลือ 0 นะครับ 5 นาทีเหมือนกัน มาดูข้อที่ 8 เลยครับ พนักงานขับรถทัวร์เริ่มที่เวลา 22:14 น.ไปจนถึง 2:29 น.ครับ อย่างนี้ข้ามวันนะ 22 23 24 22 เป็น 23 ก็ต้องเป็นนาทีเดียวกันครับ 24 ไม่มีใช่ไหมครับ เป็น 00 ครับ แล้วก็ 01 ครับ หรือ 1 แล้วก็ 02 หรือ 2 เขียน 0 ไปแล้วครับ กี่นาทีเนี่ย กี่ชั่วโมงก่อน 1 2 3 4 ชั่วโมงครับ 4 ชั่วโมง จากตัว 14 ตรงนี้ครับ ไปจนถึง 02 29 เราเอา 29 กับ 14 มาคิดนะครับ 29 ลบ 14 ครับ เหลือ 5 เหลือ 1 4 ชั่วโมง 15 นาที เรียบร้อยครับสำหรับหน้าที่ 77 ครับ